สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสดๆนะจ๊ะ ดอกงิ้วบานเต็มต้นหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ ใครที่นะครับ ชอบม้า อยากจะมีม้า รักม้านะครับ ก็คืออยากจะได้มาครอบครองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะมีการถามเข้ามาว่า ม้าราคาเท่าไหร่นะครับ
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นความรู้ส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ ไม่มีวิชาการผสมสักเท่าไหร่ และที่สำคัญเนี่ย เอาไว้เป็นแนวทางเป็น guideline ในการที่เราจะศึกษาหรือเทียบเคียงราคาในปัจจุบันนะครับโอเคนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าม้าทุกตัวมันจะตรงตามที่ผมพูดทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟังกันให้ดีๆนะจ๊ะ ที่แน่ๆนะครับ ลองมาดูกันว่ามันจริงเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ หลักเกณฑ์ง่ายๆในการที่ผมจะดูราคาม้าในแต่ละช่วงเวลานะครับ ม้าเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากวัวจากควาย ช่วงหนึ่งจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ แพงขึ้น ช่วงหนึ่งจะมีราคาที่ตกลง และแต่ละสายพันธุ์ก็เป็นเช่นนั้นเช่นกัน แต่ละสายพันธุ์จะขึ้นอยู่กับความนิยม การใช้ประโยชน์กับม้านะครับ หรือความชอบส่วนตัวบุคคล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับ คือสิ่งที่จะต้องศึกษาและสอบถามเป็นข้อมูลวงกว้าง ไม่ใช่ถามอยู่ฟาร์มเดียวที่เดียวจุดเดียวนะครับ เราจะไม่สามารถทราบราคาได้แล้วพ่อค้าหัวใสเนี่ยก็จะกดราคาเราถ้าเราเป็นมือใหม่ เราไม่รู้ราคาม้าจริงๆ เพราะคนส่วนใหญ่จะมองว่าม้าราคาแพงนะครับ เอาเป็นว่านะครับหลักการจริงๆแล้วเนี่ยม้าราคาไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ มีตั้งแต่หลักพัน หลักพันนี่คือม้าแกลบนะครับ ม้าแกลบม้าไทยที่ม้าดอยตัวเล็กๆนะครับ ก็มีราคาพันหมื่นแสนล้านนะครับ มีขึ้นไปหมดนะครับมีทุกเลเวลเลย แต่ในบ้านเราเนี่ยจะอยู่ที่ซื้อกันได้ก็คือ ราคาที่ไม่ถึงล้านแล้วกันนะ ถ้าเกิดเป็น basic นะครับ หรือว่ามือใหม่เนี่ยก็ซื้อกันหลักหมื่นนะครับ เต็มที่หลักหมื่นหลักแสนก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่า ม้าในบ้านผมเนี่ยนะครับ ก็จะมีม้า Thoroughbred นะครับ ซึ่งเป็นม้าแข่ง ทีนี้เนี่ยม้าแข่งนะครับ ก็จะมีความไวเป็นเนื่องอยู่แล้วนะครับ เป็นแกนหลักอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นม้าแข่งที่อยู่ในสนาม หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า TB นะครับ เป็นชื่ออนุโลมตามสากลก็คือ TB ย่อมาจาก Thoroughbred นะครับ ไม่ใช่เป็นชื่อย่อของวัณโรคนะครับ ม้าผมไม่ได้เป็นวัณโรคนะ เพราะว่ามี FC ถามมาว่าเอ้ยม้าเป็นวัณโรคหรือเปล่าเป็น TB ไม่ใช่นะครับ ขอแก้ต่างไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าอะไรเป็นยังไง ม้าแข่งปลดนะครับ ถ้าสภาพดี สภาพดีคือขี่ได้แข้งขาไม่หักไม่เป็นอะไรไม่พิกลพิการนะครับมดลูกดีในกรณีที่เป็นตัวเมียนะครับก็จะมีราคานะครับให้ลูกได้เนี่ยมดลูกดีนะครับคลอดลูกได้ก็จะอยู่ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนต้นๆนะครับนี่คือม้าแข่งนะครับม้า Thoroughbred นะครับอย่างเช่นแม่ของเจ้ามัจฉาและเจ้าก้านพลูนะครับม้าที่บ้านผมนั่นเองนะครับ โอเคอันนี้ก็จบไปนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับทีนี้เรามาต่อกันด้วยม้าที่เป็นลูกผสมอันนี้ผมจะพูดม้าในบ้านผมก่อนนะครับก็คืออย่างเจ้ามัจฉาเนี่ย พ่อเป็น Friesian นะครับ บวกกับความสูงของพ่อแล้วนะครับคือพ่ออยู่ประมาณ170นะครับโดยประมาณนะ แล้วแม่เนี่ยคือเจ้าขวัญเนี่ยก็คือความสูงอยู่ที่162ลูกออกมานะครับได้โครงสร้างรูปร่างหน้าตาเหมือนเจ้าขวัญเนี่ย happy ไหม happy นะครับราคาดีไหมรูปร่างหน้าตาเขานะครับจะเหมือนพ่อกับแม่เลยเป๊ะนะครับเพราะพ่อเขาเป็นสายแข่งอยู่ต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนื้อตัวเขาจะคล้ายๆกับเจ้าขวัญนะครับคล้ายๆกับม้าแข่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอพ่อกับแม่ผสมพันธุ์กันออกมานะครับออกมาเป็นเจ้ามัจฉาเนี่ยราคาเริ่มแรกณราคาที่หย่านมนะอายุ6เดือนเนี่ยหย่านมเนี่ยอยู่ที่ 150,000นะครับในบ้านเราราคาจะอยู่ประมาณนี้ถ้าพ่อสูงแม่สูงนะครับพ่อดีแม่ดีเนี่ยจะอยู่ราคาประมาณนี้นะครับทีนี้ อันนี้ผมพูดถึงม้าในคอกก่อนนะอาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วถ้าโตขึ้นนะครับรูปร่างเขา กล้ามเนื้อนะครับมวลเนื้อต่างๆเซนส์ความสามารถของเขานะครับถ้าดีขึ้นราคาเขาก็จะดีดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยคือม้าลูกผสมถามว่าผสมยังไงพ่อก็เลือดร้อยแม่ก็เลือดร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันคือครึ่งๆนะครับคือม้าแข่งกับ Friesian โอเคนะครับอันนี้ก็จบไปแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราพูดถึง Friesian ซึ่งเป็นพ่อของมัจฉาแล้วก็พ่อของก้านพลูเราก็มาดูราคากันดีกว่า Friesian นะครับในไทยนะครับที่ผมทราบมาราคานะครับยานมอายุ6เดือนอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับ นี่เป็นราคาที่ไม่ใช่ม้านำเข้านะครับนี่คือเกิดในไทยนะครับจะอยู่ราวๆนี้ 200,000 กว่า 300,000 350,000 จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เท่าที่ผมทราบมานะครับแล้วใครจะถูกจะแพงอันนี้ก็ต้องไปหากันเองแล้วล่ะนะครับ ทีนี้นะครับมาต่อกันที่ Arabian นะครับ เป็นม้าที่มีทั่วเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับเป็นม้าฮอตฮิตนะครับแล้วก็ตอนผมเด็กๆผมก็ได้ยินชื่อม้าอาราเบียนเนี่ยบ่อยมากนะครับซึ่งลักษณะของเขาหน้าหักนะครับหน้างอคอหักนะครับเป็นปลาทูเลย <laughs> ว่าไปนั่นนะครับแต่การย่างก้าวเขาสวยนะครับท่วงท่าลีลาต่างๆนะครับ ม้าอาราเบียนเป็นม้าเลือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับก็ควรที่จะเข้าใจในอารมณ์ม้าด้วยเวลาจะซื้อไปนะครับต้องฝึกให้เป็นนะครับแล้วก็ใช้ความใกล้ชิดความผูกพันนะครับเขาก็จะน่ารักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับม้าอาราเบียนเรามาคุยเรื่องราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณที่หลักแสนนะครับ หลักแสนนะครับแต่ทีเนี้ยแสนเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะอยู่ที่หน้าตาความหน้าหักนะครับหน้าหักและรักเท่าไหร่นะครับ หน้าหักการวิ่งการยกย่างก้าวเท้านะครับการยกขนหางสีสันนะครับอันนี้มันก็จะเป็นองค์รวมรวมถึงนะครับดีกรีแชมป์นะครับถ้าพ่อไหนเป็นแชมป์ลูกก็จะมีราคาเช่นกันถ้าแม่อาราเบียนพ่ออาราเบียนราคาก็จะสูงขึ้นไปตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยจะต้องเช็คดูนะครับแต่อยู่ที่หลักแสนนะจ๊ะ เรามาต่อกันที่แอนดาลูเซียนนะครับอันนี้เป็นม้าพันธุ์ใหญ่นะครับตัวใหญ่สวยนะครับคอโค้งเหมือน Friesian เลยนะครับหน้าตานะครับก็จะดูสุขุมนุ่มลึกนะครับหล่อๆนะครับ ความสูงนะครับ นู่นนะครับสูงๆก็170นะครับ70 70บวกนะครับมีนะครับแล้วก็เขาสามารถเดิน dressage ได้นะครับเป็นม้ากีฬาได้เหมือนที่เห็นเนี่ยนะครับกระโดดดีดขาหลังนะครับอันนี้ยิ่งมีราคาแพงนะครับ ราคาที่เกิดอยู่ในไทยก็น่าจะประมาณ 300,000 ต้นๆนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าเป็นแม่พันธุ์แล้วเป็นม้ากีฬาแล้วอย่างเงี้ยนะครับหลักแสนขึ้นไปกลางๆนะครับกลางค่อนที่จะย้อยเลยเลข5ไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมี5 6แสน7แสน8แสนก็ว่ากันไปนะครับราคาก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่านะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบกันทีนี้เรามาดูนะครับม้าในบ้านเรากันบ้างนะครับว่าราคาเป็นยังไงรูปลักษณ์เป็นยังไงเนี่ยผมก็ได้พูดไปเกือบหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นม้าไทยนะครับ โครงสร้างต่างๆที่บ้านเรานิยมนะครับราคาไม่แรงนะครับเช็คเอาในตลาดแล้วกันนะครับแต่ทีนี้เรามาคุยกันอีกหนึ่งม้าดีกว่านะครับซึ่งเป็นม้าที่คนเนี่ยนิยมกันมากนะครับ สายคาวบอยไม่มีใครไม่รู้จัก Quarter นะครับ เป็นม้าที่มีรูปร่างกำยำ มัดกล้ามใหญ่ดึงวัวได้ลากวัวได้นะครับแรงเยอะนะครับม้าเหล่านี้นะครับก็จะมีราคา ยานมนะครับยานมอยู่ที่หลักแสนเช่นกันนะครับจะแสนต้นแสนกลางแสนปลายอันนี้ก็ว่ากันไปว่า ลูกร้อยหรือเปล่านะครับพ่อเป็น Quarter ร้อยแม่ Quarter ร้อยอันนี้ก็มีราคานะครับแต่ถ้า เป็นม้าที่พัฒนาสายพันธุ์ผสมกับม้าพื้นนะครับราคาก็อาจจะถูกลงนะครับโอเคนะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่บ้านเราเนี่ยนะครับมีอยู่จริงนะครับแต่ราคาเนี่ยไม่เคยตายตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บ้านเรานะครับถ้าคลอดในบ้านเราราคาจะถูกเนื่องจากว่าม้าสายพันธุ์เหล่านี้ที่ผมพูดมาเนี่ยคืออันนี้คือเลือดตรงนะเลือดร้อยหมดเลยนะก็คือยกเว้นลูกม้าผมนะครับไอชุดแรกที่ว่าผสมกับ Friesian นะครับ ม้าพวกนี้ถ้าไม่ได้นำเข้าเนี่ยถ้าเกิดในบ้านเราราคาจะประมาณนี้เพราะว่าไม่ต้องเสียค่าขนส่งไม่ต้องขึ้นเครื่องบินนะครับ ราคาค่าตัวเขาก็จะไม่แรงซึ่งต่างประเทศจริงๆราคาเขาก็ไม่แรงนะครับเพราะว่าเป็นม้าพื้นถิ่นของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้เราก็จะต้องดูว่าม้าที่เราจะซื้อเนี่ยนะครับเกิดในบ้านเราไม่ได้ import เข้ามาเนี่ย นะครับก็จะมีราคาสักเท่าไหร่ก็ประเมินกันดูนะครับตามหลายๆฟาร์มนะครับแต่ละฟาร์มก็มีม้า หลากหลายสายพันธุ์นะครับจุดเด่นจุดด้อยของเขามีเราก็ดูว่าสายพันธุ์เนี่ยที่เราต้องการเนี่ย เขามีไหมสวยไหมเป็นยังไงนะครับความสูงเท่าไหร่รูปร่างหน้าตานิสัยอุปนิสัยเป็นยังไงนะครับอันนี้ควรที่จะศึกษาด้วยนะว่า พ่อแม่ดุไหมนะครับกัดเตะไหมก้าวร้าวไหมขี้หงุดหงิดไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรดูอาการพ่อแม่ด้วยว่าเป็นยังไงนิสัยใจเย็นใจร้อนนะครับเวลาซื้อมาเนี่ยเสียเงินไปแล้วจะได้ไม่ผิดหวังแล้วก็เขาฝึกขี่หรือยังนะครับถ้าฝึกขี่แล้วก็มีราคาขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับม้าขี่ได้เป็นอยู่ในคลาสเรียนนะครับก็จะมีราคานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลที่เอาไว้ใช้เทียบเคียงหาราคาได้นะจ๊ะ และมาต่อกันถึงม้าไทยนะครับพูดกันจริงกันจังเลยม้าไทยม้าไทยนะครับนี่คือม้าไทยนะครับม้าไทยเนี่ยลักษณะของเขาจะตัวเล็กนะครับหรือที่เรียกว่าม้าแกลบนะครับโพนี่นะครับตัวเขาจะเล็กๆแต่เขามีความอึดความทนความแข็งแรงนะครับอันเนี้ยอยู่ที่ราคาและความสูงเนี่ยก็อยู่ที่รูปร่างลักษณะแล้วล่ะว่าหน่วยก้านเขาจะเป็นยังไงนะครับเขาผสมกับม้าไทยด้วยกันที่มีโครงสร้างที่หนาไหมสวยไหมกล้ามเนื้ออกใหญ่ไหมตูดใหญ่ไหมอะไรอย่างงี้นะครับมันก็จะมีอยู่นะไม่ใช่แบบว่าม้าไทยจะต้องแกนอย่างเดียวนะครับที่สวยๆก็มีที่เขาไม่ได้ทับสายเลือดเดียวกันนะครับเขาก็จะมีโครงสร้างที่ดูโตขึ้นใหญ่ขึ้นมัดกล้ามมวลเนื้อสวยขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมีราคาหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ หมื่นน้อยหมื่นมากอันนี้ก็แล้วแต่ละกันว่าเจ้าของจะขายยังไงนะครับม้าในบ้านเราเนาะ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นการประเมินคร่าวๆนะครับวิธีการสังเกตนะครับ เรื่องของโครงสร้างลักษณะกล้ามเนื้อความสวยสายพันธุ์ความสูง อุปนิสัยนะครับการขี่ได้ไม่ได้พยศไม่พยศนะครับสิ่งนี้คือองค์รวมทั้งหมดนะครับที่เราจะเอามาประมวลเป็นราคาม้าได้และที่สำคัญคือควรจะเช็คนะครับในกลุ่มอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าจะซื้อม้านะถ้าไม่ซื้อก็ช่างมันไม่ต้องสนใจแต่ถ้าจะซื้อเนี่ยควรที่จะเช็คแล้วดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับว่าสูงเท่านี้ราคาเท่านี้นะครับเจ้านี้ขายแบบนี้อีกเจ้าหนึ่งขายเท่าไหร่เราสอบถามได้นะครับเรามีสิทธิ์สอบถามไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ซื้ออย่าไปถามจู้จี้จุกจิกนะครับมันไม่ควรมันเสียมารยาทนะครับอันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับจะไปดูฟันเขาดูตีนเขาดูนู่นดูนี่ดูนั่นจุกจิกจู้จี้นะครับแค่ถามแค่ว่าความสูงก็พอแล้วนะครับเคสนี้ผมเคยเจอนะครับขอดูฟันม้าขอดูอะไรต่อมีอะไรหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่เอาหรอกนะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับลกนะครับ นิสัยแบบนี้อย่าไปทำนะครับที่ผมพูดอยู่เนี่ยคือไม่อยากให้พวกท่านๆทั้งหลายเนี่ยไปทำแบบนี้จู้จี้จุกจิกแบบนี้นะครับแต่ในการที่จะเช็คม้า ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นและราคาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สมควรถามอายุม้าสมควรถามนะครับอายุม้าควรถามนะครับใบเกิดถ้ามีเล่มทะเบียนก็ควรถามนะครับอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่แบบว่าถามมากมายไปดูกีบม้าดูอันนู้นอันนี้อันนั้นดูจิ๋มม้านู่นมันไม่ใช่เรื่องนะครับอันนี้มันเยอะเกินนะครับหลายๆท่านอาจจะขำ <laughs> เคยเจอให้ประสบการณ์ตรงนะครับก็โอเคทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่สรุปมาให้พอสังเขปแล้วกันนะครับอาจจะถูกใจหลายๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับแต่ผมเน้นย้ำให้สำหรับมือใหม่แล้วกันเนาะเพราะว่าเซียนๆเนี่ยหรือคนที่มีม้าอยู่แล้วก็จะทราบกันดีนะครับเอาเป็นว่าถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้เห็นคลิปใหม่ๆและก็ดูใน playlist ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกหญ้าแพงโกล่าให้ม้ากินนะครับการลักน้ำนะครับดึงน้ำมาใส่น้ำใส่หญ้านะครับปลูกหญ้าได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะจะได้มีเงินนะครับไว้ซื้ออาหารนะครับให้น้องๆม้าทั้ง3ตัวนะครับมัจฉาจอมป่วน Maesot ก้านภูแล้วก็ขวัญนอนอินนะครับและขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับโอเคนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย